สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม w w e 2 k 24กันคลิปนี้จะมาเล่นไล์อีเวนในโหมด my faction ก็มีการ์ด persona มาให้ปลดล็อกอีกแล้วครับช่วงนี้มาโคตรถีเลยแต่ว่าก็เป็นตัวที่แอดมินมีแล้วแต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยโอกาสทองช่วงนี้ก่อนภาค25จะมานะ ช่วงนี้มาโลัวเพอร์โซนาการ์ดก็รอบนี้จะเป็นลาเคียวลดดิเกตดีหรือ Dmaster ตัวนี้เคยเป็นกาชามาละอยู่ในแพ็คดีมาสเตก็จะเป็นตีมเออเป็นตัวละครแบบเกมย้อนยุคเป็นตัวแบบโพลีกอน ดีเทลแบบนี้เลยเกมยุคก่อนน่ะเนะเดี๋ยวไปดูแบตเจ็ตโอ้โหมีโชว์แมนบวกโบนัส MFP มีอะไรอีกโอ้มีอันสแคสด้วยก็บวกโบนัส MFP และยังไม่พอมีควิกวินเนอร์ด้วยเน้นโบนัส MFP ฮะโอ้โห ตัวนี้แจมนะแต่ดีสุดก็เปอร์โซนาการ์ดนี่แหละโอ้โหช่วงนี้มาหลุดรัวเขาให้ใช้การ์ดอัพโลคูเป็นการ์ดอิมอลสีเขียวนะเป็นซูเปอร์สตาร์ซีรีส์สองเป็นการ์ดพวกหลุดเลสแอดวาร์าใครเล่นมาหลายเดือนน่าจะมีแล้วมั้งตัวนี้ <laughs> ขยันหลุดจะเป็นแมตต์ทเบ้ลนะจับฟาดโต๊ะเจอกับฮาร์ลี่เหรอก็ฮาร์ลี่เลสอ่ะแหละตำนานนักมวยปั้มนะมาลุยเลยรางวัลมีแค่สี่อย่างที่เหลือจะเป็นพวกพอยต์นิดหน่อยแล้วก็ได้การ์ดไซส์เพจ ดีสุดก็นี่แหละเพอร์โซนาการ์ดมาลุยเจอการ์ดอารมิทิสก็ <W. S 1> ก็เหนือกว่าเราอยู่ทำาสิบแต้มโอโ้โหโคตรเยอะอะพลโลนี่สายไฮไฟเออร์เน้นกระโดด มาขั้นแรกก็สปริงบอร์ดดิโอ้ยใจเย็นโอ้ยโหูสตันเลยอะไรวะเนี่ยยุ่งละดูท่าไม่ดีละสตันง่ายๆเนี่ยเสียเปรียบบล็อกไม่ทันเลยอะไรวะ เก้าสิบแต้มแม่งยังไม่มาสักแต้มเฮ้ยอพอลโลไม่มีสปริงบอดได้ไงวะอ๋อต้องทำกับมุมโอ้โห,โหแปรก,กขานโอ้ขานติดมุมโคตรเลวเลวร้ายมากโอ้โหไม่ทัน อะไรอีกวะเนี่นนยรลบดีโอ้โหเยอะละโอ้โหเป็นสปริงบอร์ดปะควรใช่อะอุ้ยบล็อกคันโนอ้ยแงเจอยากละรอบนี้ ต้องบล็อกแมนแมนแต่บางทีบล็อกไม่ติดอะไรไม่รู้ <c oughs> ตกไปก่อนอ่าสตาร์ยังไม่ใช้คำแบกนะต้องทำกับมูมบนี่ทำกับเชือกไม่มีท่าวะ่ะโอ้โหอุปสรรคเอาโต้หเออตหรอเอ,อ้ยโดดไปใส่เขาดิ อู้หลบอีกโอ้ยก็ต้องใจเย็นๆนะค่อยๆเล่นไปกด่าไปหัวร้อนมากมันจะเสียกระบวนเราต้องรับแรงกดดันแมมทำพูด <laughs> สปริงโอโหอะไรวะโดดไม่โดนเดียว อะไรของมันน่ะวอทโอ้โห oh ใช่ปะเนี่ยโอ้ oh, ไม่มีสปริงแบบนี้ด้วยโอ้หอยขึ้นช้ามากพี่กระโดดอึถุกไปมาสปริงหน่อยดิสปริงบอร์ดมูนซ็อกแอะแปดชิบหายเอ้ย โอ้โหแมตต์นี้แบบ <c oughs> โอ้โหขึ้นอีกหลบสิว้ยเควสแม่งก็ยากนะตัวละครก็โอ้โหอะไรโอ้โอะไรเนี่ยบั๊กต้องอดทนหน่อยอแม่งนอนแล้ว จเย็นะยุบหนอพองหนอลงไปสิอว้ยกว่าจะลงมาโดนไมนะหมเนี่ยเออกว่าจะโดนแม่งอ้าวได้เอ่อทอสเลิสเฉยเลยตอ,อนนี้พี่แกแ,กแหกบาก เร็วพี่เดี๋ยวนะตัวแดงมันใช่ไฮไฟเออร์เลยแบบนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับคล้องใจเอาเดี๋ยวสายพาวเวอร์เฮาส์เหรออพอลโลเนี่ยนะอ๋อสรุปเป็น ก็ powerhouse ครับโอ้โหตูมาทำซูเป็กซิตี้โอเคถ้าไม่เปิดดูไม่รู้เลยนะเนี่ยแม่นึกว่านึกว่าายไฟเออแม่น <c oughs> powerhouse มารู้ละก็นวดรอ หมดแรงอีกตูห้อยให้ใช้การ์ดดีๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะแม่งต้องยากยากตลอดกิ่งไปไหนอีกป่อคูน แม่งก็ยันใจเย็นๆค่อยๆเล่นบอกตัวเองนะนี่มาก็ทำแก๊ปผสมเฮฟวี่แวนอย่าลบนะเออบูนซอลเฮฟวี่แอทแทคครบ ก็เหลือฟินิชเชอร์โตแมงล้มอีกโอ้ยก็ทำให้สตันฉันบล็อกไปเดี๋ยวอย่าพึ่งกลางเดี๋ยวโดนเองนั่นแม่งโดนจริงโอ้ยขาน ยุบหนอพองหนอนี่ใสแม่งเลยเป็นท่าอะไรวะสป,ปายบาัตเตอร์มาโอโ้โหมดแรงแล้วพี่เดี๋ยวทําซุปเปอร์เพกดิได้หบ,บอกเดี๋ยวลุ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 ลลุลุลุลอลุลุ เอาไปจุดไฟไม่ได้จะจุดอูเป็นแค่อะตอม,มิกดอบใจหายใจความตลอดไปเอาโตมาเพิ่มอีกนอนอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาโตาพับไปแล้วโตวแม่งยังติดไฟอ่ะ อันนี้บั็กหรืออะไรวะเนี่ยหรือจงใจจะว่าเฟีย้ยวก็ก็ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระยันจับชิปหายจะเย็นเย็นจะเย็นเย็นบอกตัวเองแงปปูเป็นการบัตเตอร์นะน่าจะทุ่มข้างหลังว่ะอ๋อันนี้อะไรพาวเวอร์บอมไม่ใช่ลิ ๋อใช่ออเป็นไทเกอร์ซูเผกมั้งเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นอะไรไม่รู้ช่างมันตอนนี้ฟาดโต้ก่อนถึงไหมเนี่ยไอ้โต้จุดไฟก็เป็นพอปไปไร้ประโยชน์แม่งบล็อกแล้วฮ้ยกูีกย แบงกอนอนอ้ห้หอ่าฟินิชเชอร์มาแล้วจับสปายบัตเตอร์อัดโต๊ะได้ไหมมาเออเรียบร้อยครับจบสักทีโอ้โหเนื้อชิปหายเอาโต๊ะหายครับเหลือแต่ไฟฮะ สงสัยโต๊ะไม่ไม,ไ,มไปละตอนนี้ไม่เวทีอบ้าเลยถือว่าเป็นพอประกอบฉากไปเออจบแบบหืดขึ้นคอแต่ต้องเล่นอีกสามรอบจะบ้าตุยเขียร์เรียบร้อยครับครบ,ครบ เดี๋ยวไปดู up coming ว่ามีอะไรบ้างโอ้โหการ์ดเพอร์โซนาอีกแล้วเหรอช่วงนี้มาบ่อยปลดล็อกรัวๆจริงๆรอบนี้เป็นอิชิบันฮองโฮแกนนะเป็นตัวฟิกเกอร์นี่การ์ดเพอร์โซนาไปดูแบตเ็ตมีลับเปอร์ลาวเซอร์นะแต่เป็นสีเงิน แล้วก็มีอันสแครดสีม่วงก็พอใช้ได้แต่ก็ดีที่มันเป็นเปอร์โซนาการ์ดครับถ้าใครได้ไปก็ปลดล็อกตัวไปเลยนี่ฟิกเกอร์ฮองโฮแกนอันนี้ก็เป็นการ์ดเฉยๆการ์ดกาแล็กซีโอปอลาวิจิงลิกลู แพดเจ็ตมีลัปเบอร์ลาวเซอร์สีทองที่เหลือโอ้โหกรอบฟ้าโคตรเยอะเลยอันนี้ก็เก็บสะสมเฉยๆถ้าดีก็เนี่ยไออิชิบันฮองโฮแก่นเปอร์โซนาการ์ดเดี๋ยวช่วงท้ายก็เหมือนกับคลิปที่แล้วดีกว่าเดี๋ยวไปโชว์เปิดตัวไอ ลาเคียวโรด,ดิเกตดีเอ็มนี่เลยอ่ากอดคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย It's scheduled for one fall, making her way to the ring from Rio Grande Valley, Texas. Raquel Rodriguez. Raquel seems to always wear a big smile. Just loves to perform for the crowd. Yeah, but if you get on her bad side and that smile vanishes, you are faced with an angry woman with muscles for days. Well, I checked the odds and there is a strong chance that this woman is not ready for Oscar.